อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขณะนี้ผมอยู่ที่บริษัทเทรนเนอร์อินไทยนะครับ บริษัทที่ได้รับ ใบอนุญาตให้ประกอบการอบรมนะครับ หลักสูตรความปลอดภัยในการทำงานที่อากาศอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตามประกาศของสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะฮะ ดังนั้นถ้าท่านคิดจะเรียนนะครับ ความปลอดภัยในการทำงานที่อับอากาศที่ไหนวิธีการง่ายๆครับก็คือเช็คในลิงก์นะครับที่ผมจะแปะไว้ในโพสต์นี้นะครับ ว่ามีบริษัทไหนบ้างส่วนของที่ไทยนั้นอยู่ลำดับที่4นะครับ เมื่อวันก่อนนะมีเพื่อนโทรมาถามนะครับว่า มีบริษัทหนึ่งได้บอกนะครับอาจารย์หนึ่งได้บอกว่าของเขาอบรมได้ให้ใบ cer ได้นะฮะในที่อับอากาศ แต่ปรากฏว่ามันไม่มีรายชื่อนะครับก็หมายถึงว่าแอบอ้าง จะเรียกว่าโกหกนะครับจะเรียกว่าหลอกลวงเป็นมิจฉาชีพดังนั้นก็ระวังให้ดีนะครับ อย่างผมเองอยู่ในวงการเนี่ยก็รู้ๆอยู่แล้วนะครับว่าใครเป็นใครนะ ดังนั้นไม่ใช่แค่ศูนย์ฝึกนะครับที่คุณตรวจสอบได้ว่าถูกต้องตามกฎหมายได้รับใบอนุญาตหรือเปล่า ตัววิทยากรเองก็สามารถตรวจสอบได้เช่นเดียวกันนะครับ ง่ายๆก็คือแค่ขอหลักฐานจากเขานะฮะวิทยากรที่สอนได้เนี่ยเขามีหลักฐานกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนี้ เอาละครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์